สวัสดีนะ วันนี้เรามีสาระดีๆมาฝากด้วยล่ะ ซึ่งสาระในวันนี้ก็คือประโยชน์ที่ได้รับจากการเพิ่มผลผลิตนั่นเอง งั้นก็เข้าไปดูสาระกันเลยนะครับ
หนึ่ง ด้านผู้บริโภค จะได้รับสินค้าและบริการคุณภาพสูง มีความหลากหลายมากขึ้น ราคาถูกลง และประโยชน์ในด้านบริการแบบต่างๆ สะดวกสบายในการซื้อและปลอดภัย สอง ด้านพนักงาน พนักงานถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มผลผลิต สิ่งที่ได้รับจากองค์กร คือผลตอบแทนที่สูงขึ้น สวัสดิการเพิ่มขึ้น ความมั่นคงในการทำงานและใช้ชีวิต ได้เรียนรู้พัฒนาความสามารถด้านการทำงานในการทำงานส่วนต่างๆ สาม ด้านผู้ประกอบการหรือองค์กร ในองค์กรนั้นต้องการผลตอบแทนคือกำไรเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินธุรกิจ ช่วยให้องค์กรสามารถผลิตทำงานในปริมาณที่สูงขึ้น ขายธุรกิจสร้างความมั่นคงให้กับองค์กรนั้นๆ สี่ ด้านรัฐบาลและประเทศชาติ ทำให้รัฐบาลเก็บภาษีได้มากขึ้น โครงการต่างๆ สามารถดำเนินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี
ขอบคุณที่รับชมด้วยนะฮะ แล้วก็ไซโยนาระบายบาย